มันข้าวหลามพี่น้องจ๋า ทีมงานหมานอีกแล้วพี่น้อง รุ่นย้ายท้องเอามันหัวใหญ่พี่น้อง มันสิใหญ่ซ้ำใด โกยขึ้นโกยขึ้นเอาของได้แต่หัวหน่อยๆ
นี่กับนี่กับยังไงดอกนี่ก็ของลอมผมบอกนี่แหละแต่มัน
อืมงามอยู่ตัวนี้
งาม
โอ้หัวงามอยู่มันอยู่นี่หัวขาวๆเนาะบุแต่หัวยาวแต่ปะ
มันหัวขาวตัวมันดินมัน
อืม
นั่นก็เดียว
หัวมันหัวขาวสีแสบๆด้วยพี่น้อง เขาจะ เหนียวหนึบ อู้มันจะยาวแท้อู้หัวใหญ่ หัวใหญ่หัวใหญ่
มันหามมาตลอด
มาแล้ว
หามมาตลอดนี่
งานได้แล้ว นั่นละหัวซ้ำนี่ละโอ้ยหัวซ้ำนี่ก็โอ้แล้ว ของบ่ทันได้มาลอกออกเลยพอดีเลยบ่ต้องพอล้างแล้วก็นึ่งได้เลยพี่น้อง บ่ต้องไปปอก
อร่อย
เขาปอกเองของเขา
น้ำลายไหลแต่ยังไม่ทันได้ถือฝนถือไฟนะคะ เห็นหัวมันแล้วน้ำลายไหล
ทางทางนี้อีกอืม
ข่อยกำลังน้ำไปสามไหนนะ มีสูไหนนะ
อืมก็ดีจ้ะ
นี่ไหนละสองสามหัว
อืม
น้ำแต่ว่กับปองปองแป้งนี่แหละ
อืม
น้ำ
มาเมืองมันเพิ่นได้หลายแล้วพี่น้องละ โอ้มันสิเต็มตาตัวนี้
โอ้ยเต็มอยู่ใส่เลย
เอานะคือหนักแท้สัน ว่ามันเพิ่นก็ได้หลายแท้ แต่หัวใหญ่ เอาเพิ่นอยู่คากระเป๋าเนาะ เราก็ถือว่าได้หลายอยู่
อืม
คนน่ะมึงมันหัวนี่คนซ้อนหลายพี่น้อง เอาขึ้นให้เบิ่งอันเก่านั่นล่ะ พุ่นน่ะเอามาอ่างหมูแน่พุ่นน่ะโอ้ยนอนไก่นะ นอนไก่กันเลยพุ่นเห็นบ่ หัวมันนอนไก่กัน อืมตอนสอน ตอนสอนหัวมันเนาะ นะ โอ้ย
งามเลยเนาะ
งามป้าหัวใหญ่คักเนาะหัวยาวๆนี่
เพราะว่ามันมันที่สุดได้บ้านข่อยเอาเสียมไปด่ามันไกลๆ
อืม นอนไกลกัน ตามพี่น้องจ๋า
อยู่ดิ
สุดยอด ทีมงานหมานอีกแล้วพี่น้อง ของยายทอง
เด้อ
โอ้รุ่นหัวนี่พี่น้องจ๋า
ไงแต่เราเขาบ่มีก็มีด้วยค่ะ
โอ้ บ่อันนี้มันลงมันมันใหญ่
นะ อิ้วโทรตัวข่อยตัวพี่น้อง
อ่าอีหลีน่ะ เขาเป็นแบบนี้โอ้เขากำลังสิลุน
ตัว ตัวพี่น้อง
เอามีแบบนี้ด้วยเหรอ
อืม มีค่ะ
มึงไอ้ตอนเวลาเขาสิลงนี่ดีใจไปเลยเนาะ
เออ
ที่ไหนได้ล่ะดูดู
ก็ยังว่าไงแต่เราเขาบ่มี
ดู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 เธอทำ <laughs> ยายแต่เราเขาบ่มีเดียวสมเพิ่นว่า รุ่นหัวใหม่ ต่อไปอืมโอ้ยไปหามนี่แต่ปะท้องหามจ้ะนั่นโอ้ยลงไปตัวไปตัวหัวใหญ่แท้ หัวใหญ่อีกแล้ว
อย่าตัวข่อยเด้อบาน
อ่าบ่ว่านี่คิดว่าสิใหญ่อยู่
อย่าลอยผัวมาตัวน้องเด้อ
อืมเอาคือนอนเขานอนไปสั้น
เออมันสิสุดตัวนี้
เอาเขานอน
อุ้ยสิหลายได้บ่า
อืมเขานอน
มีน้ำกันหลายได้บ่า
โอ้มันจุ่มมันปะ
เออแต่ว่ามัน
เป็นแบบจุ่ม แบบจุ่มลงเลยพี่น้อง
เป็นแบบจุ่มอยู่นะมันไปอีก
อ่า ปานมันน่ะหามหลายจานนี่ โอ้ อืม
มันเป็นยังไงนี่
มันหามหลายสิสิหัวใหญ่บ่
จ้ะ
<laughs> ยานก็หัวอ่องป่องแป่งเนาะ อืม บางคนรู้จักกลเด้เนาะพี่น้องถ้าเป็นจังสิแต่คนรู้จักกลกับสับ อืมอืม อืมมึงยังบ่นั่นนั่นเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว รุ่นรุ่นพี่น้องจ้า ลุ้นลุ้นค่ะลุ้นลุ้น อืม แต่หัวเขาอ่ะนอนไปก้านนั่นก็บ่ลงเลิกดอก
โอ้ย โอ้ยอยู่น่ะโอ้ย
โอนบ่
อืม
เห็นแล้วบ่
โอ้ย
อุ้ยกะ
เดี๋ยวมาเบิ่งนะ มาดูทางนี้สิ
วู้อุ้ย อุ้ยต้องดูทางนี้ต้องดูทางนี้เดี๋ยว อืมโอ้
มีลูกมัน
โอ้อุ้ยยุ่มกันหลายหัว เดี๋ยวเดี๋ยวซูมใกล้ๆก่อน เดี๋ยวจะเฝ้างัด มันสิหัก เดี๋ยวซูมใกล้ๆสิ อืมพี่น้องละ อืม น่ะน่ะเขาอยู่กันหลายหัวด้วยจ้ะ เอาขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะท้อง เดี๋ยวนะ ลุ้นลุ้นโอ้เห็นแล้วเห็นหัวแล้วโอ้หัวใหญ่อยู่ หัวใหญ่หัวใหญ่ มาแล้วมาแล้ว พอดีอันประมาณกับ ใหญ่กับไข่เป็ดเนี่ยเออ
งามเนาะ
เออไข่เป็ดพอดี
สวย
งามงามพี่น้อง
จะกินแสบนี่
โอ้ สำนีก็โอแล้วเนาะ สำหรับขุดมันทุกคน
นี่ชูไหนคักนะ
โอ้ต้นสอนยายท้อง
นี่ชูไหนคักนะ
ยายท้องคนหมานจ้ะ
ไหนหัว
มันข้าวหลามเพิ่นนู่น
เยี่ยหัว
เต็มตาละมันข้าวหลามเพิ่น เอาบ่ได้มันเท่าไรดอกมัน มีหัวอีกบ่จะวะ
มันไปมันไปสุดๆต้องกับไปเป็นหัวอยู่สุดๆไหมคอยน้ำไปสามทีไหนสามไหนแบบนี้นี่เนี่ยที่สี่
เจ้ อืม
นี่ชูเสีย
บ่อันที่เคี้ยไหนนี่แม่จะว่าสิเป็นหัวอีกบ่นี่
นี่ชูหัว
สิว่ามันมันลงหลายหัวแล้วนี่แม่
งาน
มันสิเป็นหัวอีกบ่จะว่า
งานต้องเทีย
บางหม่องก็เป็นเนาะบางหม่องก็บ่เป็น
งานต้องเทียมันก็ไปรัดกันกับหมองข่อยกลไปเรื่อย
อ๋อ
มันก็
ยังไหนอีกอยู่บ่นี่
บ่ทันได้เบิ่งอยู่เหงามัน มันยังอยู่นี่
ว่ามันลงหัวสุดอีกบ่
อืม
มันสิลงหัวสุดอีกบ่เนาะ นี่นะผลโอ้ยายท้องหมานหมานจ้ะมัน มันเพลินมันเพลินมันเพลินพี่น้อง ซ้อนเอาซ้อน แบบนี้เอาไปปลูกได้ด้วยนี่ แบบลุงตุงติง อืมงามงามพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิไปกลนเคี้ยนั่นมันแล้วก่อนจะได้กลับบ้าน
หัวนี่ลุงเลยแม่
หัวนี้ อืมมีแต่หัวหน่อยๆค่อยได้ก็ได้
เหงามันลุงเลย
เจ้ นี่มีแต่หัวรุ่นนี่ <laughs> แต่รุ่นนี้แหละ อืม หัวที่เท่าไหร่เนี่ย แต่หัวรุ่นเดียวกัน มันข่อยไหมมึง <laughs> มึงหัวซ้ำ นี่มันต้องรุ่นเดียวกันเอาปอกแอกแปกพี่น้อง ได้หัวนี้ใครอยู่ หัวนี้ใครอยู่นะ อันนี้เป็นคนละไหนป่ะ ไหนเดียวกันพี่น้องเลย นี่ คนมากก็มาเห็นไหนนี่ไหน หัวนี้ก็สับอีกแล้วพี่น้องนะ สับ ไอ้นี่เขา สับขวนเขาหายเลย <laughs> อยู่หัวเดียว พี่น้องคอยสับมุนปุยแล้ว เอ้ยมุนคักๆเลยเนี่ยอีหลีเอาหรอ ขวนมันไปใส่บาทนี่ มือหมดอีหลีปะท้องพุ่นน่ะ คันมือยำยำ เออนี่คือได้มันบ่งามแต่พี่น้องมึงนี่ล่ะ โอ้สร้างสับพุ่นน่ะ อืมมา หัวงามๆก็ <laughs> มุนหมดโอ้ย เนาะมา เสียดายจังต้มกินนึ่งกิน ปะท้องอะไรหลายพี่น้องนะ เออ สร้างสับ ไหวไหม สับมันดีคักมันนี่ไหม เก็บมันเขาตาได้ซ้ำนี่ละพี่น้องมันนี่ ยายปิดได้ซ้ำนี่ละ คนหมูพนจังหมาน นี่ได้ซ้ำนี่จ้ะ เพราะเพราะสิเป็นหนาเป็นตาหมู่บ้านเนี่ยก็สับ <laughs> หอดเวลากลับบ้านแล้วพี่น้อง
อืม
โอ้
ยายอยู่หันอักแล้ว
มนปลา
ลงมาหมด
กลับบ้านจ้า
เนี่ย แต่ว่าเขามาหมุน
อืม
แต่ว่าเขามาหมุนคักบ่เห็นบ่
โอ้ โอ้ยเข้าเจ้ากลหมดละตน
อืม ก็เขาหมุนออกมาทางนี้
โอ้ย
เขาหมุนออกมาหัวหน้าพ่อใหญ่ต้น หัวหน้าแล้วนั่นเขาเกี่ยวเขาอยู่นั่นเขาอีควันก็ผูก
โอ้เฮาปลาไก่ตัวนั้นนี่
เออเขามาสวนทางนี้
ไปไปไป คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณ การรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ